วันนี้จะแนะนำเรื่องแผนการตลาดของ Droprich นะคะ ตอนนี้ Droprich เปลี่ยนเพิ่มตำแหน่งขึ้นมานะคะ รวมทั้งหมดมีสี่ตำแหน่ง ตามนี้ค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งเรียกว่า Customer หมายถึง ลูกค้าค่ะ คนที่จะเป็น Customer ก็ต้องดาวน์โหลดแอปของ Droprich ก่อนนะคะ ผู้ที่แนะนำจะส่งลิงก์ไปให้คุณหรือบอกวิธีการดาวน์โหลดแอป หรือคุณจะดาวน์โหลดแอปจากใน Play Store หรือใน App Store ก็ได้นะคะ แต่ต้องมีรหัสของผู้แนะนำ เมื่อดาวน์โหลดได้แล้ว มีตำแหน่งเป็น Customer ก็คือเป็นผู้ใช้แอป เหมือนกับแอป Lazada Shopee ทั่วไปนะคะ สามารถจะเข้าไปดูว่าสินค้าเรามีอะไรบ้าง หลังจากที่คุณดาวน์โหลดแอป คุณจะได้รับคูปองฟรี สามร้อย บาทนะคะ เพื่อแลกซื้อสินค้าได้ เมื่อคุณเลือกสินค้าได้แล้วเนี่ยนะคะ คุณต้องการที่จะซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ย สินค้าสมมุติว่าราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งส่วนใหญ่สินค้าเป็นอาหารเสริม แล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม คอสเมติกทั้งหลาย สินค้า average แล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยกล่องละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท คุณซื้อหนึ่งชิ้น คุณสั่งโอนเงินเข้าบริษัทเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้ตำแหน่งที่สองนะคะ ขึ้นมาที่ตำแหน่งที่สอง เรียกว่าตำแหน่ง partner ตำแหน่ง partner เนี่ยซื้อสินค้าแค่ชิ้นเดียวก็เป็นตำแหน่งนี้แล้วนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่คุณจะได้ส่วนลดในการซื้อครั้งต่อไปหรือแนะนำคนมาซื้อเนี่ย คุณจะได้กำไรทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือคิดเป็นเงินก็ประมาณ สามร้อย บาท ถ้าสินค้านั้นราคา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เมื่อคุณแนะนำใครโหลดแอปเหมือนที่ทาง upline แนะนำคุณ คุณแนะนำคนอื่นต่อ เขาโหลดแอปปุ๊บ เขาซื้อสินค้า หนึ่งพันสองร้อย บาท คุณก็จะได้กำไร สามร้อย บาท โดยเขาโอนเงินเข้าบริษัท และบริษัทจะโอนเงินคืนกลับมาเป็นกำไรให้คุณ สามร้อย บาทนะคะ เรียกว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คุณเข้าใจแผนมากขึ้นและสนุกกับการแนะนำหรือ พี อาร์ นะคะ ทำประชาสัมพันธ์แอปให้กับบริษัท คุณก็เริ่มแนะนำคนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกครั้งที่คนเหล่านั้นโหลดแอปและซื้อสินค้า หนึ่งพันสองร้อย คุณจะได้ สามร้อย บาท สิบคนก็เป็น สามพัน บาทแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ คุณสามารถเลื่อนขึ้นมาที่ตำแหน่งนี้ได้ เรียกว่าตำแหน่ง ซี อี โอ เมื่อกี้คือตำแหน่ง Partner นะคะ ชื่อย่อคือ พี เอ็น แต่พอคุณแนะนำคนถึง สิบ คนอย่างนี้นะคะ รวมตัวคุณได้อีกหนึ่งคน ก็เป็น สิบเอ็ด คนแล้วนะคะ เป็น partner เหมือนกัน จากนั้นทีมงานที่อยู่ใต้ล่างคุณคือคนที่คุณแนะนำมา เขาก็ทำอย่างเดียวกับคุณแนะนำต่อๆกันไป รวมทั้งทีมแล้วได้ สามสิบ คนอย่างนี้นะคะ รวมทั้งตัวคุณเนี่ย รวมเป็น สามสิบ คน คุณแนะนำเองติดตัวใน สิบ คน จากในทีมแนะนำอีก สิบเก้า คน รวมเป็น สามสิบ คน แบบนี้ถือว่าในองค์กรของคุณมี partner รวมทั้งหมด สามสิบ คน คุณจะถูกเลื่อนขึ้นเป็นตำแหน่ง ซี อี โอ นะคะ ซี อี โอ ก็เป็นผู้บริหารของบริษัทนะคะ ตรงนี้คุณจะมีกำไรถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือทุกครั้งที่คุณแนะนำคนดาวน์โหลดแอป และเขาซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นเป็น partner เนี่ย คุณจะได้กำไรถึง หกร้อย บาทนะคะ จากเมื่อกี้ตำแหน่งเดิมนะแค่ สามร้อย แต่ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง ซี อี โอ คุณจะได้ถึง หกร้อย บาท ทุกครั้งที่มีคนโหลดแอป จากลิงก์ของคุณเนี่ยนะคะ ที่คุณให้ลิงก์เข้าไปเนี่ย เขาโหลดแอปปุ๊บคุณเขาซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น คุณจะได้ หกร้อย บาท ครึ่งหนึ่งของราคาสินค้านะคะ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตำแหน่งถัดไปเรียกว่าตำแหน่ง บี โอ หรือ Business Owner เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ อันนี้เรียกเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดในบริษัทนะคะ อันนี้คุณจะต้องสร้าง ซี อี โอ แบบเนี้ย สามสิบ เอ่อ แปดคนนะคะ ขอโทษค่ะ คุณต้องสร้าง ซี อี โอ ซี อี โอ ในกลุ่มของคุณเนี่ย แปดคน จากเมื่อกี้หนึ่ง ซี อี โอ เนี่ย จะเป็น ซี อี โอ ได้ต้องมี partner สามสิบ คน แต่จะขึ้นเป็น บี โอ ได้เนี่ย ต้องมี ซี อี โอ แบบนี้ แปด คน แปด คน ตัวคุณเองหนึ่งคนแล้ว แล้วคุณแนะนำติดตัวคุณน่ะ คุณจะมี สิบ คน ยี่สิบ คนไม่รู้อ่ะ แต่ใน สิบ คน ยี่สิบ คนนั้น ทำตำแหน่ง ขึ้นตำแหน่ง ซี อี โอ ได้เหมือนคุณนะคะ รวม สาม คนเนี่ยติดตัวคุณเนี่ย ตัวคุณด้วยก็เป็น สี่ คน แล้วมี สี่ ซี อี โอ แล้วจากทีมงานข้างล่างเขาขึ้นเป็น ซี อี โอ ด้วยอีก สี่ คน รวมเป็น แปด คนแบบนี้นะคะ พอเป็น แปด คนปุ๊บเนี่ย จะขึ้นตำแหน่ง บี โอ ตำแหน่ง บี โอ นี่มีรายได้ที่เป็นกำไรสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือสินค้าราคา พันสองร้อย ทันทีที่คุณแนะนำคนดาวน์โหลดแอปเขาซื้อสินค้า พันสองร้อย บริษัทจะโอนเงินคืนมาให้คุณ แปดร้อย บาทนะคะ เรียกว่ากำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้ บี โอ นี่นอกเหนือจากจะมี ซี อี โอ รวมกัน แปด คนแล้ว จะต้องมี partner รวมทั้งหมดเนี่ย สามร้อย คน partner รวมก็คือ user ทั้งหลายอะที่ดาวน์โหลดแอปอะมีคนที่ดาวน์โหลดแอปรวมทั้งองค์กรเนี่ยค่ะ สามร้อย คน เรียกว่าในองค์กรคุณมี partner ทั้งหมด สามร้อย คน ใน สามร้อย คนนั้นเป็น ซี อี โอ แปด คนนะคะ เรียกว่าคุณเป็น บี โอ แล้วนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ สำหรับเรื่องของตำแหน่งทั้งสี่ตำแหน่ง